สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลได้แนวแซ่บๆ ฝากต้อนพี่น้อง เป็นนึ่งปลาค้อใหญ่กับลวกผักจ้ำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ เมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ พี่น้อง เอามา โอ้ ไส้ปลาพี่น้อง โอ้ย ขึ้นบ่อย เอานี้ให้ก่อน นึ่งปลาค้อใหญ่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ เบิ่งเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาค้อใหญ่เด้อ กับเบิดนี่ สุดยอด ทีเด็ดพี่น้องเอ้ย นี่คำใหญ่พอดีนี่ <laughs> เอาออกจักหน่อยเนาะ คุยแจ่ว ใหญ่แฮงคักอีหลีพี่น้อง ปลาก็ได้ เบิ่งเนื้อก่อน เนื้อแบบแน่นๆ ครับผม คุยแจ่วก่อนนะ เนื้อปลาแบบหวานๆ พี่น้อง คุยแจ่วคำใหญ่ๆ มัน แซ่บๆ ครับผม บายแจ่วมันน่ะ แนวมักเลยครับพี่น้อง คำเขายังใหญ่บ่ท่อเนื้อปลาเลยเดี๋ยวนี้ หวานครับ ปลาค่อดีอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่ค่อยมีก้างปานใด เนื้องามแฮงอีหลีพี่น้อง มื้อนั้นเอามาต้ม ต้มจนเปื่อย บ่แม่นเปื่อยธรรมดา เปื่อยเบิดนะ มื้อนี้แก้มือนึ่งเอา <laughs> ป๊าด เนื้อนะ ก้อนบักใหญ่ๆ เด้อครับ ออนซอนแต่แจ่วนะ คักขนาด มาแบบเบิดถ้วย <laughs> งามๆ เลย แน่นๆ เนื้อแน่นๆ พี่น้อง จ้ำแจ่ว ม่วนเลยครับ แจ่วเนี่ยคุยขึ้นนะครับ ม่วนเลย เมนูแบบแซ่บๆ อีสานบ้านเฮา นี่แหละพี่น้อง สุดยอดโพด ม่วนเด้ ทีเด็ดอีกหม่องหนึ่ง แก้มปลาค่อ มักมักครับผม จ่าบอลก็เลย เนื้อหม่องแน่นๆ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลก็พาพี่น้องมาแซ่บๆ พี่น้อง นึ่งปลาค้อใหญ่ลวกผักจ้ำแจ่ว ฝีมือสุดยอดคักอีหลีพี่น้อง โอ้ย อย่างคัก เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินเมนูใด ก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมกับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม